เฮ้ยหมาเว้ย
ฮะ น้ำ
อืม
อุปสรรคอีก ข้ามไม่ได้ไหม
ได้
อ่ะ นู่นแหละช่องนั้นแหละ
มันอยู่งั้นเลยนะ
อืม ยุงเพียบเลยเว้ย น้ำมันมาเนี่ย
อืม ไม่ไหนได้วะ
ข้ามขอนไม้ไป นู่นแหละช่องนั้นแหละ ลุยน้ำเหรอ โอ้ย
เอาไปช่องนี้ได้ไหม
ได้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 
เอาช่องนี้
อ่า
ไหนวะ
นู่นแหละตรงไปนู่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ ไปข้างหน้านิดนึง
อ่ะ
นู่นแหละเดี๋ยวแบกไปแล้วก็
ไปไม่ได้นี่มันเป็นบอเปล่า ออกไปออกไปได้เลยเนี่ย
เออ อ่าไปเป็นตามร่องน้ำไปแล้ว
นี่ก็เป็นบอเป็นมีเชื้อด้วยนะ
ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพักกันตรงนี้ละ เป็นพอดีเลย อืม เถาวัลย์แม่งเหนียวตรงเนี้ย
ตัดที่เฉียงดิ
อืม ขอทิศนะ เมื่อก่อนนะกูไปอยู่เกาะพะงันนะนะ แล้ว เขาพาไป ลุงอะนะไปวิ่งแท็กซี่ที่เกาะพะงันนะแล้วลุงก็พาไปที่บ้านอยู่บ้านหนึ่งไปพักอะนะ ไปเที่ยวอะ แล้วก็บ้านนั้นแม่งก็ดูแต่กัญชาเว้ย
อืม
แม่งดู งานการไม่ทำอะดูดูกัญชาทั้งวันแต่เขารวยนะเพราะเขามีที่ดินนะขายขายที่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรไง
อ่า
แล้วเนี้ย ก็มีวันหนึ่ง ไก่ ไก่แม่งตะไก่ไก่พวกพวกพวกเอาไก่มาเลี้ยงนะ
อืม
แล้วไก่มันตาย ตายแบบ คือศพมันอะของไก่แม่งไส้แตก ตุแบบคล้ายๆว่า ถูกทะลวงอะ
อืม
ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่ามันแบบไม่สบายตายนะไส้แตกขี้แตกอะ เสร็จ แม่งพวกเอาไปต้มกิน ปิ้งกินต้มกินเงี้ยแหละ แล้วมีอยู่วันไอ้ไอ้ไอ้ที่มันดูดกัญชานะ มัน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 ก็เล่าให้กูฟังว่า ไอ้ไก่ตัวนั้นอะ ที่กินกันนะ มันมันมัน มัน มันกิ
เล่นไกล
<laughs> เล่นไก่แม่ง มันปี้ไก่อะมันมันก็ถามว่าเฮ้ยจริงดิจริงๆกูก็ถามว่าทำยังไงมันว่าจับห่างไก่แบบนี้นะจับหัวไก่แล้วก็ <laughs> โอ้โห
มันมีคลิปยังไข่ทายนะคลิปนึงได้ดูป่ะ
เออ แกกูดูคลิปแต่กูกูถึงนึกได้อะ
เออ เออมึงเนี่ย
นึกได้ไอ้แม่ง แม่งล่อไก่ตายฮะ เสร็จ แล้วก็ไอ้ลูกเจ้าของบ้านก็บอกว่าเฮ้ย แล้วไอ้หมาหมาที่เลี้ยงไว้อะมันมีหมาร็อตไวเลอร์สองตัวนะ
อืม
ที่เลี้ยงไว้อะมันจะมีไอ้คนที่สูบกัญชาเนี่ยมันเข้าไปคุกคีอยู่ในกรงทุกวัน แม่ง แม่งเหมือนเหมือนลิซี่ดูใส่ออกตัวเนี่ย แล้วก็เลยบอกโอ้โหแม่งใส่หมามันก็เล่นไก่ที่ตายนะมันก็เอาคือมันคนเรามันดูแล้วมันมันเพ้อมันก็เล่าให้ฟังอะเล่าว่าทำจริงว่าเรื่องจริงมันเอาไก่ ไอ้พวกที่กินไก่ไปกูไม่ได้กินไง
โอเค
ไอ้พวกที่กินไก่ไปแม่งแบบ พอเออพออมอะจะอ้วกให้ได้เลยอะโอ้ยเหี้ยโคตรขำเลยแม่ง เฮ้ยเรื่องจริงนะ โอ้ พอดูคลิปวันนั้นอะไอ้ที่ว่ามันลงนะนะ กูเลยนึกได้เลยเออแต่กูไม่ได้เห็นเห็นนะว่ามันเอาไก่นะแต่มันเล่าให้ฟัง ไอ้คนที่มัน ไอ้ไอ้ไอ้คนที่มันดูกัญชามาเล่าให้ฟัง ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา ย่างไก่กันดีกว่าครับ ก็เราจะใช้จุด เป็นร่องนะครับ ร่องน้ำ ก็ตอนนี้มันไม่มีน้ำน้ำมันแห้งนะครับฤดูแล้ง ก็มาทำเป็นจุดพักของเรากันนะครับ เราก็จะอาศัยกันอยู่ในร่องนี้นะครับ เนื่องจากอตอนนี้สภาวะของ โลกเรากำลังวิกฤตนะครับ เลยต้องมาเก็บตัวกันอยู่ในป่าธรรมชาติดีกว่าครับปลอดภัยดีครับ วันนี้เราก็จะมานอนพักแรมกันตรงนี้แหละครับ เราก็จะเปลี่ยนจุดกันพักแรมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอชอบให้ไปทำคลิปอยู่แบบไหนก็บอกมานะครับ ถ้าไม่หนักนะเนื้อ
บาบาเลย
<laughs> ก็ทำได้นะครับ
แต่ร้อนมาก ครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาลองชิมกันนะครับ
สีสวยน่ารับประทานนะครับโอ้โหแดง
โอ้โหน่ากินมากครับ
โอ้โห มาเอามารับประทานกันเลยครับเดี๋ยวกินเสร็จก็นอนพักกันตรงนี้นะครับวันนี้ กินอยู่ในรูอยู่ในป่าครับ <laughs> นอนในรูอยู่ในป่าภาคสองครับ
มางี้เลย
อ่า
ข้ามมันเลยมึงข้ามมาก่อนดิ ข้ามมันดิ ใครพลาดนี่
อืม อ้าว พลาดเลย อืม โอเค มีดเมีย
น่าจะสุกแล้ว
ร้อน
ร้อน
โอ้ย
ใบใบไม้มันไม่ได้ ใบไม้ใบ
ใหญ่ๆอ่ะ
ลองกระเป๋าเนี่ย
เหี้ยใบ อ่ะ ดูดก่อนดูด
โอ้ย ร้อน
ถูกแล้ว อืม
โอ้โหดู
ร้อนร้อนร้อน โอ้ย อืม โหโคตรอร่อยเลย เฮ้ยจริง
อืม เนื้อหวาน
ๆอืม อร่อยมาก อืมอร่อยมาก <laughs> อืมอร่อยวะเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
ตำหลักมันต้อง
อืม
ย่างให้เอ้ยไม่ใช่ตำหลักมันต้องคลุกเครื่องเทศก่อนนะ
อร่อย
ข้ามคืนข้ามวันนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
อืม
อันนี้ว่าเหมือนเครื่องเทศมันยังไม่เข้าอ่ะ
มีก็อร่อยแล้ว เอามึงอ่ะเอาเอามึงอ่ะ
อืม สีน่ากินมากเลยโอ้ย
อืมแม่ง ได้เลย
ยิ่งฝรั่งจีนอีก
<laughs> อ่ะ เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง เลาะหนังเลาะมา
โอ้กินต้องใส่แว่นนะครับมีเสน่ห์นะครับ
เออ ตามคอนเซปต์ ไม่ได้กวนตีนนะครับแต่เป็น character นะครับ
อืม
ทำอะไรต้องมี character ประจำตัวนะครับ <laughs>
ยิ่งกว่าไก่ย่างเดือนห้าอีกเนี่ย
อืม
โอ้
เฮ้ยอร่อยว่ะ คอยคอยเจอนะ
ได้เลย
ไม่ได้เอาน้ำชามาด้วยอะ <laughs> น้ำชา น้ำชารอพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้อยู่ในนี้ไปกัน
ซื้ออย่างไง
อืมเชื่อแล้ว
อะไร
อืม
กลับกินได้
กลับไปกลับไปกิน
เฮ้ย
อืม
กินหนังดู ที่ดำๆหน่อยทิ้งไปหน่อยตรงที่จับมันนะตรงนั้นกินได้เลยอร่อยว่ะ
กรอบๆนะอ่ากิน อืม กรอบ
อืม อืม
อืมหนังกรอบเยอะ อืม
อืม อืม อืม มันเค็มมันมัน
เออ
อืม
มีเค็มๆหน่อยๆนะ
อืม นี่
หมักอะไรมา
นี่ขนาดหมักแป๊บเดียวเนี่ย
อ่า
ย่างแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนี่ย
อืม
มันย่างได้ไหมย่างได้ไหมแบบนี้
ฮะ
ย่างได้ไหมมึงถ้ามึงย่าง
กูไม่ค่อยเก่งเรื่องอาหารนะ
ไม่
อืม กูเคยลุยลุยเดียวนะ ลุยเดียวทำเองนะที่ไม่
อือหือ
อร่อยชิบหายวะ มึงเปิดร้านได้เลยเนี่ย เรื่องจริงเรื่องจริง
อืม อืม
มีน้ำจิ้มเนาะ
ความจิ้มซีฟู้ด
อืม
เมื่อทีหลัง เอาทำอันนี้ดีไฟย่างแบบ เอาทานนั่นแหละแต่ ย่างไม่ต้องทำคลิปย่างมากินเบียร์กันที่บ้าน
อืม
แต่แล้วก็ทายด้วยอ่ะ
เอาแบบที่บ้านบ้างเป็นบรรยากาศ
แบบในบ้านเป็นที่บ้านอ่ะ ทำตังน้ำจิ้มน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อย
คือคือคือเปลี่ยนแบบว่า สลับถ้าที่บ้านก็เป็นเมนูอาหารไป
อ่า เป็นเมนูอาหาร
ในป่าก็เดี๋ยวประจนภัยทำหาหาอะไรกิน
แต่ว่ามันสุกแล้ว นี่ วิ่งพากลางตลาดโชว์พวก พวกก็เห็นโอ้โห นะ
โจ โจนั่นนะ โจไอ้กลุ่มหน้าบ้านมึงหน้าบ้านมึง <laughs> ขี่ผ่านมองนะโจ
กินเสร็จก็หลับแล้วนะครับ ได้ที่นะครับ ก็เพื่อนๆฝากกดติดตามผมด้วยนะครับบอยสายเขียวนะครับ